แต่ถ้าไม่อยากเสียสองร้อยเล่นตรงนี้ก็ได้นะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินมา
แต่ถ้าอยาก
ขึ้นเรือที่จะไปอ่าวไร่เลกัน มันจะมีเรือจอดอยู่ตรงนี้นะ โค้งที่อยู่อ่า ตรงป้อมตำรวจอะค่ะ จะมีท่าเรืออยู่ตรงนี้ อัตราค่าเรือเนี่ย หนึ่งร้อยบาทต่อคน ต่อขาไปนะ
กังวลถึงเรื่องการ
ขาละร้อย ถ้าไปกลับก็สองร้อย โอเค
นี่ไง
งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อ
อืม
ตั๋วกันเลยค่ะ
เงินมันนี่
ไม่ต้องข้างนอก
อ้าว
ค่ะ
จ๊ะเอ๋
ตอนนี้นะคะเราซื้อตั๋วแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่จะไปอ่าวอ่าวไร่เลแล้ว ซื้อตั๋วนะคะ ขาไป ขาละร้อยต่อคน
นั่นเขาเรียกแล้ว
เอาโอเค
เขาเรียกแล้ว โอเค
ถึงเวลาแล้ว ไปเราไปกันค่ะ
โอเคไป let's go let's go สมาชิกเดิมๆ อ้าวแรงยัง
เล้งแล้ว
แรงแล้ว
ตอนนี้เราลงที่อ่าวต้นไทรนะคะ
เราเปลี่ยนแผนจากเดิมใช่ไหมอืม
เปลี่ยนแผนอ่าวต้นไทรก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินไปรอบๆเกาะไปอ่าวไปไร่เล
ใช่ เพราะว่ามันเดินได้มันมีทางเดินอยู่ มันมีทางเดินลับอยู่สำหรับคน
ตรงนี้เขาเยอะ
ถิ่นเท่านั้นถึงจะรู้ <laughs>
ตรงนี้เขาเยอะแล้วก็น้ำทะเลสวยมาก
ตรงนี้เขาเยอะ นั่นทีมงานเราไปแล้วหนึ่ง
ปีนเขาด้วยแหละ
ใช่ ตรงนี้แหละ
คุณทัศน์ปีนเขาไหมคุณทัศน์
ยาตา
ตรงนี้มีน่าจะเป็นสอนปีนหน้าผานะทุกคนปีนเขา น่าสนใจมาก ใครจะปีนถึงเนาะ
กินไปแล้วก็ล็อกพวก กินไปแล้วก็ล็อกพวกแค่นั้นเอง ช้าช้าไม่ต้องรีบ
แต่ว่าที่กระบี่เนี่ยนะมีที่เที่ยวที่ไหนอีกนอกจากที่เดินเขาไม่ค่อยมีนะ มีหงอนหน้า ตอนนี้เรากำลังจะเดินจากอ่าวต้นไทร ไปตรงอ่าวไร่เลนะคะ เออตรงนี้เขาสอนแบบปีนเขากันตลอดทางเลยนะ อยากลองสักครั้ง ครั้งหน้าต้องจัด นี่สมาชิกแบบ อยากกันมาก เดี๋ยวเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้ กำลังเรากำลังเดินไปอ่าว ไร่เลกัน
เดี๋ยวจะมาปี
นี่คือทางเดินทางลัดที่เราเดินขึ้นมาจากอ่าวต้นไทรนะคะ คุณ ตอนนี้เรามาถึงตรงอ่าวไร่เลแล้วนะคะ เมื่อกี้เราเดินเราเดินข้ามเขามาจากตรงนั้นน่ะ ที่มีคนเดินมา ได้ถ่ายไปให้ดูนิดนึง ตรงอ่าวไร่เลตรงเนี้ย ก็จะมีคนพลุกพล่านหน่อย แต่สวยมากนะ น้ำเขียวค่ะ อากาศดีวันนี้เหมาะกับการเล่นน้ำทะเลมาก แล้วเราจะเล่นน้ำกันตรงนี้ นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเดินป่ากันต่อ เดินสำรวจไร่เลว่ามีอะไรบ้าง มาเดี๋ยวปลาถ่ายทำแบบวิ่งเข้ามาบ้าง
ใช่ใช่
อันนี้ ตรงนี้เรียกว่าถ้ำอะไรนะ
ถ้ำนาง
ถ้ำนาง เรากำลังเดินมา ตรงถ้ำนาง ถ้ำพระนาง ก็เป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ เราก็ยังคงเดินกันต่อไปมันก็มีแบบเป็นหินงอกหินย้อยเนาะ
อืมใช่
ตรงถ้ำพระนางนะคะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดปีนเขา สรุปแล้วอ่ะ ใน รู้สึกว่าไร่เลเนี่ย เอ่อ ธรรมชาติที่น่าสนใจก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือเล่นน้ำหาดสวยกับปีนเขา ว้าว
วันนี้เราขอปิดช็อตไร่เล อี พี หนึ่ง จากฉากสวยงามตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะ